ມາເມືອງເຟືອງໄດ້ຫຍັງແດ່ ຄຳຖາມນີ້ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະຮູ້ກັນແລ້ວສຳລັບຄົນລາວ ແຕ່ຄລິບນີ້ເຮົາອາດຈະມາເວົ້າລົງເລິກເພື່ອໃຫ້ຄົນຕ່າງປະເທດ ເຊັ່ນ ປະເທດເພື່ອນບ້ານຂອງເຮົານັ້ນກໍຄືຄົນໄທ ໄດ້ເຫັນເຖິງສະເໜ່ຂອງເມືອງເຟືອງ. ແນ່ນອນວ່າເມືອງເຟືອງເຕັມໄປດ້ວຍພູຜາທີ່ງາມແລະກໍມີສະເໜ່ ພ້ອມກັບແມ່ນ້ຳທີ່ແບບວ່າໃສສະອາດ ເຊິ່ງວ່າເປັນນ້ຳທີ່ມາຈາກຜາຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ນ້ຳມັນໃສເປັນພິເສດ ຈຶ່ງເປັນອີກໜຶ່ງຈຸດໜຶ່ງດຶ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 ງດູດ ໂອ້ຍ ຕັ້ງໃຈຊິພາກແບບສາລະຄະດີຟັງມ່ວນໆ ຢ່າລະ ມັນບໍ່ແມ່ນສະໄຕ ເອົາມາເຂົ້າເລື່ອງເປັນການຣີວິວຂອງເມືອງເຟືອງກັນແລ້ວກັນ ນີ້ບັນຍາກາດໃນຍາມເຊົ້າບອກເລີຍວ່າເປັນການແບບວ່າເບິ່ງໝອກທີ່ໂຄດຟິນເລີຍ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ຄິດວ່າມາເມືອງເຟືອງມີແຄ່ເບິ່ງເຮືອແພຊື່ໆ ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນມີຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ ເພາະວ່າການມາແລ້ວມາເບິ່ງບັນຍາກາດອະ ໂອ້ຍ ຄ້າຍໆຄືເຮົາແບບວ່າມາຣີບູດຄວາມຮູ້ສຶກ ໃຫ້ຄວາມສົດຊື່ນກັບຮ່າງກາຍ ເພີ່ມແບບວ່າອົກຊີເຈນເນາະທີ່ແບບວ່າສົດຊື່ນຈາກທຳມະຊາດ ອັນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດໃນຍາມເຊົ້າທີ່ມີໝອກມີອາຍຂຶ້ນຕາມນ້ຳ ແລະເບິ່ງຕາເວັນຂຶ້ນອີກເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ຟີລອີກຟີລໜຶ່ງ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມາ ແລະບັນຍາກາດໃນຍາມເຊົ້າບອກເລີຍວ່າເປັນການຫາຍໃຈທີ່ໂຄດສົດຊື່ນເລີຍ ສຳລັບຄົນເມືອງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົາຄືປະເທດໄທ ຫຼືວ່າປະเทศลาวของพวกเราก็แล้วแต่ มีโอกาสก็ต้องมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ แน่นอนว่าในบรรยากาศดีๆแบบนี้จะเต็มไปด้วยการใช้ชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตของประชาชน ซึ่งว่าเราก็ได้สัมผัสกับความแบบว่ามีเสน่ห์ของเมืองเฟือง เริ่มต้นจากการตื่นเช้ามา แล้วเราก็มานั่งใส่บาตรเนาะ ก่อนจะที่ครูบาจะมาเราก็สามารถเห็นได้ว่าอ่าประชาชนเมืองเฟืองที่อยู่เขตแม่น้ำที่ว่านักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกัน เพิ่นก็ได้มีการดำรงชีวิตแบบทำมาหากิน มีการขายเครื่อง มีการพายเรือเลาะขายสิ่งต่างๆ และแน่นอนการใส่บาตรของพวกเราบ่ได้เพียงแต่มีการใส่บาตรเพียงอย่างเดียว เรายังได้สามารถเบิ่งการดำรงชีวิตของประชาชนเมืองเฟืองกันนำ และสำหรับการใส่บาตรนี่เพิ่นจะมีการขี่เรือมาใส่บาตรตามตามเว้าง่ายๆว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเฟืองกันเลย เพียงแต่เราได้กะเกียมเครื่องใส่บาตรท่าอยู่ที่ท่าอ่าบ่อนพักว่าซั่นซะเนาะ แล้วพร้อมนั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็มาสัมผัสกันตื่มกับการที่แบบว่าขี่เรือชมวิวกับบรรยากาศของเมืองเฟือง ขี่เบิ่งผา เบิ่งแม่น้ำ เบิ่งสถานที่ต่างๆ มันก็เป็นการฟินไปอีกแบบ ก็มีหลายๆคนแล้วที่ว่ามาเมืองเฟืองแล้วก็ได้นอนอยู่ที่เรือแพแล้ว แต่ว่าบางคนยังบ่ได้สัมผัสหลายกว่าหั้น นั่นก็คือการตื่นเช้า การใส่บาตร หรือจะเป็นการขี่เรือเลาะเบิ่งเมืองที่ว่าอยู่แคมแม่น้ำของอ่าเมืองเฟืองของเรา เบิ่งวิถีชีวิตในการหาปลา ในการใช้ชีวิต เบิ่งผา เบิ่งเบิ่งหยังต่างๆ วิวตามแคมแคมน้ำว่าซั่นซะ หลายคนอาจจะบ่ได้เฮ็ดจุดนี้ เพราะว่าอเล็กหั้นไปหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ารอบนี้เป็นครั้งทำอิฐที่ว่าได้เฮ็ดหลายกว่าการที่ไปนอนอยู่เรือแพ แล้วกินซุมแซวกัน แล้วหลังจากนั้นก็กลับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าได้รับมาเป็นความรู้สึกใหม่ๆที่มันมันเป็นการ unblock ว่า เอ้อ คำว่าเมืองเฟืองมันต้องแบบนี้ คำว่าเมืองเฟืองมันต้องมาเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติ มันต้องมาเพื่อ ลิ้มรสกับความแบบว่าฟินของการที่เราต้องได้เห็นกับสิ่งงามๆที่ว่าอยู่แคมน้ำแบบนี้ และการเบิ่งวิวงามของพวกเรายังบ่แล้ว สำหรับใครที่มาเมืองเฟือง กะสิ่งต่อไปในกิจกรรมที่ว่าอยากแนะนำนั่นก็คือการไปวัด ซึ่งว่าอเล็กก็ได้มีโอกาสไปวัด วัดหยังวะ อ๋อ วัดสินไซเนาะ เป็นวัดสินไซ ซึ่งว่าเป็นวัดที่งามงาม แล้วก็เต็มไปด้วยแบบว่าความว้าวมหัศจรรย์กันอีหลี การแบบว่าในวัดของเพิ่นก็มีสิ่งหลายๆอย่างที่ให้เราสักการะบูชา แล้วก็เต็มไปด้วยความขลัง ความงดงาม แล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นวัดที่ใช้ศัพท์ว่าติดแนบกับอ่าธรรมชาติหลายที่สุดเลย และพร้อมนั้นแล้วอเล็กก็มาปิดท้ายด้วยการไปแวะจิบกาแฟอยู่ที่อ่างน้ำตงนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่แบบว่าอยากให้ทุกคนมาแวะถ่ายรูปเช็คอินก็ได้เด้อ